ครับตอนนี้ก็ นั่งเฝ้าชาโค ลุ้น ชาโคกังวลกวาย ผุดลุกผุดนอนผุดนั่งนะครับการปวดท้อง รอลุ้นกันไปร้อนหน่อย ปาดเหงื่อนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มคลอดแล้วนะครับไป2ตัวเรารอลุ้น ตัวต่อไปอยู่นะครับ ก็ ตัวที่3ช่วยไม่ทันนะครับเพราะว่า มัวแต่ ทำตัวที่2อยู่นะครับ เข้าไปเขาคลอดตัวที่3แล้วแล้วก็ เขาหายใจไม่ได้เพราะว่าถุง หุ้มเขาอยู่มันไม่ฉีกขาดนะครับ ช่วยไม่ทัน เราเสียลูกหมูไป1ตัว เศร้าใจ ตอนนี้ก็ คลอดมาแล้ว5ตัวนะครับ คุณ ชาโคนอนคลอดต่อ แต่ก็ ไม่โอเคเพราะว่า5ตัวเนี่ยตอนนี้ตายไปแล้ว2นะครับ เหมือนคลอดอีกตัวแล้วครับเอา ลูกๆนะครับของชาโคนะ เราแยกไว้เอามาให้กินนมนะ เพราะว่าตอนนี้รอมาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วแต่ว่า ชาโคยังไม่มี คลอดลูกเพิ่มนะเดี๋ยวเอาลูกมากินนมก่อน 2ตัว ไม่รู้ว่า ลูกเขาจะกินนมตอนไหน ก็เสร็จเรียบร้อยครับ คิดว่าน่าจะมี ลูกชาโคน่าจะมีแค่7ตัวนะครับ วันนี้รอบนี้เนี่ยถือว่าไม่โอเคสำหรับ คนสวนเลยนะครับ คลอดมา7ตายไป2นะครับ ก็ อันนี้ต้องโทษเราเองนะครับ ดูแลไม่ดี ทำได้ไม่ดี เสียดายครับ เสียดายมาก ขอบคุณนะครับสำหรับติดตามสวนมีเขียวนะครับ ขอบคุณครับ เราเจอกันใหม่อีกครั้งครับ
Don't you cry, baby, even if it's small and tiny.